ต้มยำลงไปฮะ สีสันใช่มากจะบอกว่าหอมกระทะมาก โอ้โห พริกขี้หนูนะฮะเพิ่งหั่นใหม่ๆ จัดไปเลยข้าวผัดปลาทูตัดรวมกันได้เลยครับ
มันหรือเปล่า ได้ค่ะ
โอ้โหดูดิเกรียมๆเป็นกรอบนอกนุ่มในจริงนะ
ค่ะน้ำมันกระเด็น
นี่นะฮะ เป็นไตปลาของร้านป้ายาที่อยากให้เราชิมลุยครับ คนใต้แน่ๆเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมสาวใต้แน่นอน ข้าวผัดปลาทูนะฮะผัดแบบกระทะต่อกระทะเลย ดูเนื้อปลาทู ลุยครับ ป้าอร่อยจังเลยอ่ะ อร่อยมากอร่อยมากครับ เย็นตาโฟร้านนี้นะฮะเป็นร้านแรกที่ไม่ต้องปรุง เผ็ด เปรี้ยวแซ่บรสชาติจัดมากมาลุยตลาดลุงเพิ่มนะฮะตรงหลังการบินไทยนะฮะที่ตลาดนี้ของกินเยอะมากวันนี้จะมาเดินรอบนอกหน่อยแล้วค่อยวนเข้ารอบในเริ่มต้นที่นี่เลยขนมครกชาววังเจ้านี้อร่อยจริงมาเริ่มกันมา นี่ตอนดึงนะฮะโอ้โหมาเป็นแผ่นเลย เฮ้ยแจ๋วมากนี่ได้มาแล้วดูไส้มะพร้าวอ่อนเยิ้มๆแบบนี้ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วยมา ลุยครับ อร่อย หอมกะทิมาก กรอบนอกนุ่มในสุด เนี่ยเผือก โคตรเนียนอ่ะ อร่อยปากเลยอร่อยมากฮะ ลุยครับ เลยก่อน และตรงเข้ามานะฮะจะมีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่นะครับจะมีกุยช่ายทอดเจ้านี้อยู่ เรามาชิมดีกว่าเขาเป็นยังไงน่ากินมากกรอบๆเกรียมๆแบบนี้เลย เฮ้ย น่ากินมากเลย
440
ต้องคนที่ดูความนี่โอ้โหแล้วพริกลอยๆแบบนี้
เอาเลย
เดี๋ยวเรามาจัดกันครับ
โอเค
มา น้ำจิ้มลงครับ โอ
ทาน้จะหน่อยไหม
ย เดี๋ยวทานเลยครับลุยเลยครับ
แต่ร้อนนะ
ผมได้ครับผม
ร้อนมากเลย
ชอบร้องเพลงแรปครับไม่เป็นไรฮะ
ร้อนร้อนร้อน
เอาฮา
ได้ค่ะ
นี่ ทอดใหม่ๆ
ร้อนมาก
เขาบอกว่าร้อนมาก
ร้อน บอกกุ้ยช่ายร้านประจุก
ๆร้องเพลงแรปกันลุยครับ
ร้านกุ้ยช่ายร้านกุ้ยช่ายร้านประจุก
คุณให้ปลาจุก
อร่อยไหมจ๊ะ
น่า เฮ้ยอร่อย กรอบนอกนุ่มใน
ร้อนนะ
นี่ปลาจุกนี่ปลาหยิกข้างๆกันปลาหยิกทั้งจุกทั้งหยิกน่ารักทั้งคู่
ครับ
นี่สวยสวยด้วย
ค่ะ
อย่างนี้แบบเป็นชิ้นครับคุณช่าย ดูครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย
หมูก็ดีกุ้ยช่ายก็เด็ด นี่กุ้ยช่าย โอ้โห ดูดิ แป้งมันกรอบนอกนุ่มในมากเลยครับ ต่อกัน ได้หนึ่งร้านนะฮะป้าหยิกหมูปิ้งหมูฝอยร้านที่อยู่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นเหมือนกันเฮ้ยอร่อยคือเหลือแค่นี้แล้วอ่ะจะหมดแล้วจะหมดแล้ว ใกล้หมดแล้วแล้วนี่ฮะที่เราสั่งกลับไปให้คุณไว้ดีเขา สักหน่อยสักหน่อยสักหน่อยหมูปิ้งเล่นจากเตาเลยนะครับลุยครับ เป็นหมูเนื้อหมักดีรสชาติเข้มข้นไม่จัดเกินไปอร่อย โอ้ อย่างเป็นเลย เฮ้ย
คุณว่าดีไม่มันเหรอแบบเนี้ย
สุดเด็ดมากคุณดีกำลังคิดเรื่องละครอยู่นะผมซื้อของมาให้นางนี่แหละครับ ไปดูต่อกันเด็ด อีกหนึ่งร้านน่ากินมากๆร้านนี้นี่ ป้าบัวลอยนะฮะอาหารเหนืออาหารอีสาน เราจะมากินข้าวผัดปลาทูกันเห็นป้าผัดอยู่แล้วมันหอมอยากกินเนี่ยฮะดู นี่ปลาทูแล้วป้าก็คลาสสิกมากเลยนะด้วยป้ายิ้มหวานให้แล้วเฮ้ยเป็นรถเข็นที่กระทัดรัดมากครับป้าแต่ของครบจริงๆ
วางรถอร่อย
อย่างแจ๋วเลยมีเครื่องต้มยำด้วยนะเอาไปเล่นไป
ไม่ถือม
นี่ฮะอ้าวตอกไข่ลงไปแล้วข้าวผัดปลาทูของเรา จะบอกว่าหอมกระทะมาก โอ้โห ข้าวลงครับเอาได้เวลาคลุกแล้ว โอ้โห ใช้ข้าวเก่าใช่ไหมฮะน่ากินจะเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันพริกขี้หนูนะฮะเพิ่งหั่นใหม่ๆ จัดไปเลยข้าวผัดปลาทูกับพริกขี้หนูแบบนี้ บอกเลยว่าดีมากเลิกกินข้าวผัดนะบีบมะนาวลงไป รสชาติมันจะเข้มข้นขึ้นเยอะนัวมากๆเอามาเรามาลุยกันดีกว่า
สุดยอดแล้วร้านนี้ค่ะ แต่อย่าเลยคิวเยอะอยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าผมมาถ่ายรัวๆเลยถ่ายแบบเอาให้ร้านแตก
รัวๆนะเดี๋ยวคิวมันจะเยอะ
ครับ โอ้
ข้าวนุ่มดีใช่ไหม
ข้าวปลาทูดีมาก
ข้าวนุ่มไหม
แล้วข้าวร่อนเป็นตัวเลยโคตรดีเลยบอกเลยจริงๆ
บอกแล้วว่าอร่อย
ข้าวผัดปลาทูเมนูใหม่ของผม ดูครับ ดูต่อ ขอบคุณมากครับแล้วพอเดินเข้ามาใต้ตึกสโมสรการบินไทยนะฮะข้างหลังเป็นเซเว่นนะอยู่ในตรงตลาดใกล้ๆตลาดลุงเพิ่มมีร้านป้ายาอยู่มีอาหารกล่องๆขายตอนกลางวันเยอะแยะมากมายแล้วจะบอกว่าหมูก้อน อร่อยมากและที่สำคัญนี่ดูป้าเขา
ไตปลาค่ะ
ขนมจีนไตปลาของป้าเขาฮะ
ใส่เลยไม่ได้ใส่เลยนะคะ
ป้าเขาบอกป้าร้านผมเลย
ราดเลยนะคะนี่เลยค่ะ
ขนมจีนไตปลา
นี่ค่ะแล้วเดี๋ยวจะตักมานะ
โอเคตักเนื้อมาใส่ผมนิดนึงฮะ
มากค่ะ
เอาปลาเอาชิ้นเดียวพอป้าเดี๋ยวไปชิมเดี๋ยวมา
ได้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 
มาเรามาลุยครับ อันนี้นะฮะ เป็นไตปลาของร้านป้ายาอยากให้เราชิมลุยครับ
มาก
อร่อย คนใต้แน่ๆเลย
ใช่ค่ะก็ตายค่ะก็ตายค่ะ
ใช่ไหมสาวใต้แน่นอน เฮ้ยอร่อยมาก
อร่อยมาก
มันมีความเค็มไตปลาแต่ว่าไม่เค็มเกินและมีความหอมความนัวมีกลิ่นขมิ้นมีทุกอย่างครบหมดเลย อร่อยมากแล้วปลาชิ้นใหญ่
ใหญ่ค่ะ
ลุยครับ
เผ็ดค่ะเอาแก้มค่ะแซ่บ
เรากินนะฮะ หมูก้อนตาม อร่อยมากครับซื้อกลับด้วย
ค่ะ มาค่ะ
ไปต่อกัน อีกร้านหนึ่งนะฮะแสนอร่อยบาร์บีคิวหอมมากนี่บาร์บีคิวเสียบไม้ย่างแบบนี้อันนี้เป็นเนื้อฮะนี่เนื้อ แล้วดูดิดูสีสัน น่ากินสุดๆถ้าจากเตาแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจ่ายตังค์นะฮะผมจ่ายแน่นอนโอเค มาลุยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อร่อย หมักข้าวเนื้อหวานฉ่ำมากติดมันด้วย โอ้ เด็ดมากถ่ายได้ไหมครับมาแล้วปิดท้ายที่ร้านนี้นะฮะนี่เย็นตาโฟหลังการบินไทยจริงๆเลย ในโซนโรงอาหารเนี้ยของกินเยอะมากแต่ว่าเราไม่มีเวลาเดี๋ยวเขาน่าจะมาเจาะทีละร้านแบบชุดใหญ่เลยเพราะว่าที่นี่ของอร่อยเยอะจริงๆเป็นแหล่งรวมเลยวันนี้เรามาปิดท้ายด้วยบักโฟยำนะของเรา นี่ขึ้นบะหมี่ลงไปแล้วเครื่องตามลงไป นี่ฮะที่บะหมี่เครื่องตามลงไปแล้วโอเคนี่เลื่อน
น้ำต้มยำ
น้ำต้มยำลงไปฮะ สีสันใช่มากของเปรียบเต็มเลย นะครับ จะบอกว่าถุงเยอะมากซื้อกลับไปเยอะมากๆเอาไปฝากคุณวดีนะฮะ และนี่แบบโฟยำเหมือนเราจะบอกว่า น้ำเข้มข้นมาก โอ้ จริง น้ำก็เดือดมากเลยอะ ลุยครับ บะหมี่ก็กรอบมาก เฮ้ยทำไมกินร้านนี้กินแต่เส้นเล็กงงตัวเองทำไมไม่กินบะหมี่ร้านนี้วะโคตรกรอบเลย ลุยครับ เลือด มากินปลา เม็ดเป้งเลย เป้งมากมาฮะลุยครับ ร้อน เลือดครับ ลูกชิ้นแคระหมึกกรอบร้านนี้เครื่องครบมากๆเลยครับ ตลาดลุงเพิ่มหลังการบินไทยนะฮะรอบๆนอกก็มีของอร่อยเยอะมากมาตำกันได้นะฮะอยากให้แบบเขาขายดีๆนะเลยมาช่วยรีวิวให้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยสุดยอดมากๆครับโคตรเฉียบเลยมาลองดูครับ